บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะทำได้บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะยังทำไม่ได้แต่ว่าการที่เรายังปฏิบัติตามหลักการศาสนาอิสลามบางข้อไม่ได้นะเขาเรียกว่าไม่ได้ทำให้เราเป็นมุสลิมไม่ได้เพราะว่าตัวมุสลิมเองเนี่ยหลายๆคนก็ยังมีข้อบกพร่องใช่ไหมไม่อย่างนั้นเขาก็เป็นมุสลิมไม่ได้แล้ว
ค่ะ โอ๊ยหนูตื่นเต้นนะพูดไม่ออก
ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอ
ค่ะฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเนยค่ะ
เนยใช่ไหมสนใจจะรับอิสลามใช่ไหมครับหรือยังไงหรือมีปัญหาสงสัยอะไรหรือเปล่ายังมีปัญหาสงสัยอะไรหรือเปล่าครับที่อยากถามอะไรมีไหมครับ
ค่ะ สนใจ ยังไม่เก่งภาษาสามารถเข้ารับได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับไม่ทราบว่ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาอิสลามมาจากไหนอะครับ
ทางเพื่อนด้วยค่ะแล้วก็ทางคนรู้จักด้วยค่ะเขาแบบมาเล่าให้ฟังอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วก็ได้ติดตามจากทางช่องทางไหนบ้างเอ่ย
TikTok พี่ค่ะแล้วก็ช่องทางการแบบ Google อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วติดตามทาง YouTube บ้างไหม
ไม่ค่ะไม่ค่อยได้เข้า YouTube ค่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรทีนี้พอจะทราบเงื่อนไขการรับอิสลามแบบคร่าวๆแล้วยังอะครับเนย
ยังเลยค่ะ
จริงๆการรับอิสลามเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากมันเป็นเรื่องระหว่างเรากับพระเจ้าเนยมีความเชื่อแล้วใช่ไหมว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้า
ค่ะ
มันมี6เงื่อนไขนะคร่าวๆมี6เงื่อนไขเองก็คือว่ายอมรับว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้าองค์เดียวให้เป็นให้ตายสร้างชีวิตสร้างจักรวาลนี้สร้างสิ่งต่างๆซึ่งตรงนี้ยอมรับแล้วใช่ไหมเนย
ค่ะ ยอมรับแล้วค่ะ
โอเคแล้วก็ข้อที่2ยอมรับว่ามนุษย์เนี่ยต้องไม่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลยไม่สักการะไม่เอาสิ่งคือไม่เชื่อเรื่องสิ่งงมงายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรยกเว้นว่าอัลลอฮ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเชื่อว่าอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ที่เราจะสักการะกราบไหว้เชื่อไหม
ค่ะเชื่อค่ะ
โอเคแล้วก็เนยยอมรับไหมว่าท่านนบีมูฮัมมัดน่ะเป็นศาสนทูตของพระเจ้าของอัลลอฮ์
ยอมรับค่ะ
โอเคมาชาอัลลอฮ์แล้วก็เนยเชื่อไหมว่ากุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์มาจากอัลลอฮ์ทุกตัวอักษร
ค่ะ
ตามหลักการอิสลามเนี่ยเนยการจะเป็นมุสลิมเนี่ยคือเราต้องเชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมาจากพระองค์อัลลอฮ์ไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขซึ่งตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราสงสัยอะไรเนี่ยเราสามารถไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆได้เดี๋ยว พี่จะส่งลิงก์อะไรพวกนี้ต่างๆไปให้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เนยยอมรับเนาะกุรอานมาจากอัลลอฮ์โอเคข้อต่อไปข้อที่5ยอมรับในหลักคำสอนอิสลามทุกข้อไหม
ค่ะ ยอมรับค่ะ
โอเคเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะทำได้บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะยังทำไม่ได้แต่ว่าการที่เรายังปฏิบัติตามหลักการศาสนาอิสลามบางข้อไม่ได้นะเขาเรียกว่าไม่ได้ทำให้เราเป็นมุสลิมไม่ได้เพราะว่าตัวมุสลิมเองเนี่ยหลายๆคนก็ยังมีข้อบกพร่องใช่ไหมไม่อย่างนั้นเขาก็เป็นมุสลิมไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้พื้นฐานเลยคือว่าเราเนี่ยต้องยอมรับหลักการอิสลามทุกข้อแล้วค่อยๆปรับปรุงกันไปค่อยๆพัฒนาตัวเองกันไปอันไหนที่ทำไม่ได้ก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆพัฒนาปรับปรุงกันไปไม่เป็นไรอันนี้พระเจ้าเมตตาเราให้อภัยเราและข้อสุดท้ายยอมรับไหมว่า
ค่ะ
อิสลามเนี่ยคือทางเดียวที่รอดเป็นแนวทางเดียวที่จะเป็นทางออกสำหรับมนุษยชาติ
ยอมรับค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวทางอื่นเนี่ยไม่ใช่ทางออกสำหรับมนุษยชาติยอมรับใช่ไหมครับ
ยอมรับค่ะ
โอเคเมื่อยอมรับ6ข้อแบบนี้แล้วก็คือเนยก็คือมุสลิมเพียงแต่ต้องกล่าวคำปฏิญาณเท่านั้นเองไม่ยาก
ค่ะ
นะพร้อมจะกล่าวยังกล่าวตามพี่เป็นภาษาอาหรับเลยนะ
ค่ะ
โอเคได้แล้วเดี๋ยวพอพูดภาษาอาหรับเสร็จแล้วก็จะกล่าวเป็นภาษาไทยอีกทีนะ
ค่ะ
โอเคอัชฮะดู
อัชฮะดู
อันลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัด
อับดุฮู
อับดุฮู
วะรอซูลูฮู
วะรอซูลูฮู
คำแปลนะเดี๋ยวกล่าวตามพี่เป็นคำแปลภาษาไทยเนยขอปฏิญาณว่า
เนยขอปฏิญาณว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่คู่ควรแก่การสักการะ
ที่คู่ควรแก่การสักการะ
กราบไหว้
กราบไหว้
ให้เป็นให้ตาย
ให้เป็นให้ตาย
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
และท่านนบีมูฮัมมัด
และท่านนบีมุฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของ
เป็น
เป็นศาสน
ศาสนทูตของ
อัลลอฮ์
อัลเลาะห์
เรียบร้อยแล้วยินดีด้วย <laughs> ยินดีด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยแค่นี้เองตอนนี้นับ
หนูตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเลยเหรอ <laughs> เนี่ยแค่นี้เองเนยเป็นมุสลิมแล้วตอนนี้ยินดีด้วยยินดีด้วย แล้วเนยรู้ไหมการเป็นมุสลิมเนี่ยอัลลอฮ์จะให้รางวัลคนที่มาเข้ารับอิสลามยังไง
ไม่รู้ค่ะ
คนที่มาเข้ารับอิสลามเนี่ยบาปเก่าก่อนที่เคยมีมาก่อนหน้านั้นน่ะอัลลอฮ์จะลบล้างให้หมดเลยแต่ว่าความดีที่เคยทำไว้ก่อนหน้านั้นน่ะไม่ว่าความดีต่อพ่อแม่ความดีต่อครอบครัวต่อเพื่อนความดีอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์จะรักษามันไว้อัลลอฮ์จะเก็บไว้ในบัญชี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นณตอนนี้เนยคือคนที่มีความบริสุทธิ์พี่รบกวนเนยเนี่ยค่อย ช่วยขอดูอาขอพรให้หน่อยได้ไหม ว่าขอให้ พี่เนี่ยแล้วก็กลุ่มการทำงานของพี่เนี่ยและก็ มุสลิมเนี่ยขอให้ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์
โอ๊ยหนูตื่นเต้นนะพูดไม่ออก
ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอ
ค่ะ
ไม่คืออันนี้ที่ฝากไปเนี่ยไม่ได้ให้ต้องพูดตามอะไรคือ ตื่นเต้นใช่ไหม
ค่ะ
โอเคคือไม่ได้ว่าให้ต้องอัน ประโยคหลังเนี่ยไม่ได้ให้พูดตามอะไรนะแค่แบบว่าฝากไปขอพรจากพระเจ้าก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
ฝากไปขอพรจากพระเจ้าว่าขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือการทำงานของพี่การทำงานของกลุ่มพี่น้องมุสลิมเนี่ยกลุ่มของพี่เนี่ยที่ทำงานอยู่เนี่ยฝาก
ค่ะ
ให้ดูอาด้วยให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือให้การทำงานเป็นไปโดยราบรื่นนะเป็นไปโดยราบรื่นแล้วก็ให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือนำทางพี่น้อง
ค่ะ
เพื่อนมนุษย์ให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง แล้วก็หลังจากเนี้ยให้เนยนะไปอาบน้ำชำระล้างทำความสะอาดร่างกายแล้วก็ขอพรต่อพระเจ้าว่า ขอให้ตัวของเนยเนี่ยมั่นคงในอิสลามนะ
ค่ะ
ขอเนยจำไว้เลยเนยต้องขอพรต่อพระเจ้าว่าขอให้ตัวเราเนี่ยมั่นคงในอิสลามขอพระเจ้านำทางเราด้วยขออัลลอฮ์นำทางเนยด้วยนะ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยแหละไม่มีอะไรมากแล้วแล้วเดี๋ยวข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะส่งข้อมูลไปให้นะ เกี่ยวกับ
ค่ะ
อะไรข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอิสลามแล้วถ้าสมมติว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็คือแชทมาถามได้เนาะโอเคไหม
ค่ะ
โอเคยินดีด้วยยินดีมากๆครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับอัสสลามุอะลัยกุม